กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube น่ารักทุกท่านกลับมาพบกับผม Takeshi ใน Takeshi ไหวป่าวนะครับผมอย่างที่ได้เห็นไปแล้วจบ episode 8 กันไปนะครับผมก็มีความคึกคะนองนิดหนึ่งเมื่อกี้เหมือน episode ที่แล้วเราได้ mention กันในเรื่องของ Lincoln Tunnel นะฮะผม checkpoint นะครับผมว่าจะไหวเหรอ Shotgun Only นะครับเราก็มาต่อกันใน ซีรีส์ที่2 Streak 2 เลยนะครับผมในใช้ Shotgun Only นะเราจะมา Lincoln Tunnel Checkpoint ไอ้เหี้ยคิดผิดจริงๆกันเนี่ยไม่รู้คิดยังไงนะครับผม Challenging Mode นะครับผมWorld Tier 5 แน่นอนนะครับผมก็ <laughs> จะรอดไหมวะเนี่ย นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าไป
Captain Benitez requesting immediate support at the Lincoln Tunnel checkpoint. These assholes are storming a blockade.
คือแม่งจะไปตายตรงไอ้เนี่ยเจอกับ
If they blow the floodgates, they can put this whole thing underwater.
sniper เนี่ยแหละ บอสอะบอส sniper เนี่ยมีปัญหาแน่ผมว่า skip ไม่ได้นะยิ่งใช้ shotgun นี่คือ skip ไม่ได้เลยเพราะว่า ผมว่าเนี่ย มันเราต้องวิ่งข้างล่างไงเราวิ่งข้างบนไม่ได้แล้วไง ถังแล้วก็ยิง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  อุ้ย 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 เปิดมาก็ตึงเต้งแล้วเนี่ย โอ้โหเยอะชิบเหง ทำไมพวกเองเหลือกันเยอะจังวะ เอา บงเข้าไปบงเข้าไปบงเข้าไป วืด เดี๋ยวพี่เบิ้มพี่เบิ้มครับพี่เบิ้มใจเย็นพี่เบิ้ม หนูยังไม่พร้อม โอเคพร้อมแล้ว มีระเบิดอีกตัวพี่เบิ้มอย่าตั้งป้อมอย่าตั้งป้อมอุ้ยเจ็บเจ็บ รู้สึกโวยวายเกินเหตุเนี่ย ไม่ไม่ไม่ พี่นั่งทำไมอ่ะ โอ้โหของเหลืองตก Tactical ACR ด้วย Section แรกเคลียร์ Cover the cover มึงเอาไอ้นี่ไปแดกก่อนไป ตัวข้างล่างไม่วิ่งว่ะ ซีหายแล้ว ออกมาแล้ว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  อย่า อุ้ยเจ็บ ไฟเพียงระเบิดไม่โดน ปัญหาเริ่มบังเกิดเมื่อ sniper คุมหัวศัตรู อะไรน้อง อุ้ย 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 med kit แรกจะออกหรือเปล่า med kit แรกจะออกไหม med kit แรกออกไปแล้ว โอ้โห เอาแล้วไง ทำไมเราวืดอย่างนี้ ที่อเล็กซิงตั้งนี่แบบโอ้โหแม่นเหลือเกิน เกิดอะไรขึ้น อุ้ยระเบิดใส่หน้ากูอีก ไอ้ช็อตไอ้สรุป sniper จะเอาไงเนี่ย สองนัด <laughs> อย่ายิงกูเลย อย่ายิงผมเลยครับพี่โอ้โหโดดลงมาให้ยิงมึงเป็น Rainbow Six นี่ตายไปแล้วนั่นน่ะ จะโดดได้ไหม โดดหน่อยดิโดดไหมน้องโดดปะไม่โดดอ่ะ โดดลง มาก็ตายสิครับ เรียบร้อย โอ้โห med kit แรกออก section 2เคลียร์ครับผม med kit แรกออกไปแล้ว ตรงนี้แหละตรงนี้แหละลำบากแล้ว
They're breaking for the tunnel! They're shooting everyone in sight! Jesus, it's like getting swarmed by locusts. Don't let them through!
คิดว่าต้องวิ่งข้างล่างแต่ขอขึ้นไปเคลียร์ข้างบนก่อน เคลียร์ sniper กันอยู่บนหัวเลย โอ้โหพี่เบิ้ม sniper 2ตายเหลือพี่เบิ้ม ไม่เอานาอย่านา ท่าไม่ดีเว้ย ไปดีกว่าอุ้ยเลือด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 ครึ่งหลอดครึ่งหลอด ฮิว พอลส์ นี่แน่นี่แน่ เรียบร้อย ต้องขอบคุณ On the Move นะครับ สปอนเซอร์ผู้ใจดีมาก On the Move นะฮะ On the Move ทำให้คุณรอดได้ทุกเมื่อ แผ่นหน้าเนิร์ฟแล้วนะจ๊ะ อุ้ยคิดผิดแล้วไม่วิ่งไม่วิ่งถอยก่อน อุ้ยเกือบไป มันยังมีตั้งกี่ wave ต่อกี่ wave มาเนี่ย โอ้โหอะไรโดนหัว โอ้โหมีตุ๋ยมีตุ๋ย อุ้ย เรียบร้อย เหลือพี่เบิ้ม โอ้โหวิ่งมาเลยอ่ะพี่ใจเย็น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 กลับบ้านไปก่อน น้องชายน้องไม่ใส่หมวกแยงกี้อย่างนี้น้องหมายความว่าไง หรือว่ามันใส่วะ ไม่ใส่นะรู้สึกไม่ใส่ ไม่ใส่หมวกแยงกี้ มึงอยู่นิวยอร์กนะมึง มากลับมาไปอู้ เราไม่กลัว หน่วยทหาร กล้าหาญเหลือเกิน
Warning. Additional hostiles incoming.
มีอีกเหรอ ยัดเข้าไป นี่ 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 ลวก เคลียร์ครับ
Captain Benitez, this is Faye Lau.
ลานประหารเคลียร์
We are division agents, and we have eliminated the threat to the perimeter. I'm patching you into our comms so you can direct support to where we're needed.
That's good news, but we still got plenty of bad. Some of those bastards made it through and they're planting explosives on the tunnel floodgates.
พัดลมเสียนะพี่
They're trying to get out come hell or high water. If those bombs go off, you know which one we're gonna get.
We know which one we gonna get. อ๋อเออว่ะลืมไปมีอีก2ตัวนี่ว่ะ
Listen, I'm sending one of my people down to take care of that bomb. Cover her ass.
ถ้าใครยังไม่รู้นะครับในโซนนี้ ไอตัว เราไม่สามารถวิ่งออกไปข้างนอกได้แล้วนะครับเราต้องอยู่แต่ข้างในเพราะไม่งั้นไอเจ้า JTF ที่ disarm bomb เนี่ยมันจะโดน damage มันจะลด damage ไปเรื่อยๆนะครับ
Warning. Hostiles inbound on your position.
มาเยอะเยอะพี่ชอบ จังเลย โอ้ย อุ้ยกี่ตัวเนี่ยกี่ตัวเนี่ยมึงกี่ตัวเนี่ยมึงกี่ตัวเนี่ยมึงกี่ตัวเนี่ย870 870ครับ870 870เข้าหน้า
Alert. Hostiles are headed this way.
มาสิชอบ โอ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอด LMB เอ้ย LMG ชี้หายแล้วมันอยู่ข้างบนทำไงวะเนี่ย หวัดดีน้องหวัดดีน้อง ลงมาสิ ไปไหนอะ เนี่ยถ้าเราออกไปข้างนอกมันโดน damage เลยเนี่ยเห็นปะ taking damage เสียดายออกไปยิงมันไม่ได้แล้ว โอ้น่าเศร้าอ่ะอุ้ยใจเย็นใจเย็น อย่าพึ่ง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  เราถอยมันจะขึ้นมาไหมเนี่ยอยากฆ่าสักเวฟหนึ่ง นี่ไง แบะแบะ แบะ แบะแบะแบะ damage ไม่ขึ้นว่ะเอาแล้วไง คุณหลบมันนี่แล้วไอ้บ้าอุ้ยอุ้ย มันไม่วิ่งเข้ามา ออกไป JTF ก็โดน damage อีก damage ขาว 4,000 เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งมาตัวสุดท้ายละ อย่าเอา shotgun มาสู้กับ LMG เหมือนภาษาอังกฤษเขามีสำนวนบอกว่า don't bring a knife to a gunfight อันนี้ don't bring a shotgun to a LMG fight <laughs> โอ้
Damn it, that was too close. They don't care who they kill to get what they want.
เคลียร์ ครับ
Come on up, and I'll meet you in the control center.
โซนต่อไปเนี่ยผมก็คิดหนักเหมือนกันนะ เพราะปกติเราจะนั่งกันข้างบนแล้วใช้ assault rifle กับ sniper ยิงถูกปะ ทีนี้คือแบบ เราใช้ shotgun ไง แล้วมันจะไปไงวะ ไม่หิว ไม่หิวให้ มึงทำหน้าที่เสร็จแล้ว กูไปแล้ว ลาก่อน さよなら good night สวัสดี โอ้โห med kit เหลือ4คิดว่านั่งข้างบนคงไม่ได้อะผมต้องนั่งข้างล่างแล้วก็ให้มันบุกเข้ามา แต่มันก็จะช้าหน่อย กัปตัน บัดดี้บัดดี้เดด
Jesus, what we got left. Glad to meet you, whoever you are. We can count on you.
อย่าไปนั่งข้างหน้านะนั่นระเบิดนะนั่นน่ะ นั่นก็ระเบิด
We got a hell of a fight ahead of us.
นี่ก็ระเบิด
Listen up.
ไอ้ แก๊สโซลีน
We got good news, we got bad news. Looks like we got division agents for backup, but these guys out there,
โป้ง เข้ามาสิ อ้าวเลือดไหลแล้วน้อง อุ้ย อุ้ยความคิดที่ไม่ดีไม่ดีเลย JTF ขอกูหลบด้วย อยู่ข้างบนตอนแรกก็ดีอยู่แล้ว โอ้โหเพิ่งรู้เนี่ยนั่งข้างล่างมันเป็นอย่างนี้ โอ้3 ตัว 4 ตัว ไอ้บ้า บ้านมึงผลิตกระสุนหรือไง โอ้โห นั่นแหละที่ต้องการ เราต้องขึ้นไปให้ได้ ไม่พอสภาพมันมืดอยู่เรื่อยเลยวะ เฮ้ยไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่ทางนั้น แปะ cover ไว้ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเราต้องรีบขึ้นซ้ายให้ทันอ่ะ หมดยังหมดแล้วนี่ มีคิดเหลือ2ก็สู้กับบอสไหวไหมเนี่ย นี่หาเรื่องตายแล้วชัดเลยวิ่งขึ้นมาตรงนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหข้างล่างมี sniper ด้วย ไม่ดีไม่ดีละไม่ดีละเพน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> เพนเพน ไม่ไหว ฮิวก่อน เอาไปไม่ได้อีก โอ้วิ่งมาเลยเนาะ ใจเย็นไม้กอล์ฟเขาไว้ตีกอล์ฟไม่ได้ไว้ตีกันแต่ shotgun กูเนี่ยไว้ยิงมึง โบง โบง Roy Benitez do not die on me motherfucker. อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปไหนอ่ะ วิ่งอย่างกับ teleport เรียบร้อยครับ
Agent, your playmates have a sniper positioned ahead.
เดี๋ยวเติมกระสุนก่อนโอ้โหโอ้โห
Keep your eyes open.
โอ้ยโอ้ย ชัดดาว20 นาทีรู้แล้ว ทันอยู่แล้วไง20 นาทีก็ทันไม่เราชนะก็แพ้ ระเบิดมีให้ไหม ขอหน่อยเถอะ ตู้น้ำทุบได้ไหมไม่ได้ นี่พอดีปรับ setting ของเรื่อง audio ใหม่ผมคิดว่ามันน่าจะฟังง่ายขึ้นแต่เสียงเกมมันอาจจะเบาไปหน่อย นะฮะเดี๋ยวก็ ค่อยไปว่ากันอีกทีแล้วกัน เริ่มยากก็ตรงนี้แหละพอ sniper มายิง อู้ medkit เขาเห็นนะ medkit อุ้ยบอสเฉียวตูด มันจะไม่รอดกันตรงนี้แหละ อุ้ยบอสยิงเฉียวตูดที ไหนวะเมื่อกี้ซ้ายเห็นนะ อ๋อมันยังนั่งอยู่ cover ไม่ใช่แล้ว มันพกกันมาคนละกี่ลูกวะเนี่ยระเบิด ไอ้นี่ก็พิ้วเหลือเกิน ไอเนี่ยไอพวกเนี้ยเนี่ยตัวบ้างนี่แม่งพิ้วจริงๆ บอสอย่ายิงอย่ายิงบอสอย่ายิงนั่นไงบอสยิง รู้นะเองมีเพื่อนอีกอะ อุ้ยมันจะ เก็บมันคิดก่อนชกกันชกมันคิด ฟับเรียบร้อย เพื่อนเองอยู่ไหนวะ มีอีกไม่ใช่เหรอ นี่ไงมาแล้วไปละ อุ้ยเต็มตูดเลย ไม้กอล์ฟมันเอาไว้ตีกอล์ฟไม่ได้ไว้ตีกัน โอ้โหเลือดแดง ไม้กอล์ฟไม่ได้ให้ไปตีกันพูดไม่ฟังพูดไม่ฟังแต่ shotgun เอาไว้ยิงหน้ามึง มาสิอย่าลีลาขอร้องเวลาไม่มีเซิร์ฟเวอร์ shutdown แล้วเนี่ย อัดเข้าไป โอ้เยอะเยอะเยอะมึงอย่ามาพิ้วแถวนี้ โอ้โหพี่เบิ้มนี่ว่ะอุ้ยชิบหายแล้ว อุ้ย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 โอเคนะครับ เหลือกรันตัวหนึ่ง มึงยิงปืนภาษาอะไรเนี่ย หมดแล้วนะ อุ้ยเชี่ย ยังไม่หมดนี่หว่า อันติได้ออกแล้วอันติออกแล้วไปแล้วเสียเวลา เรียบร้อย บอสลงมา ลงมาอย่าให้กูต้องขึ้นไปขอร้องเกียรติปิน เรียบร้อยบอสล่วง อุ้ยอุ้ยพี่เบิ้มพี่เบิ้มเดี๋ยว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 มึงนิ่งๆสิ ไม่นิ่งเลยเว้ย เคลียร์
Agent, my people say the threat has been eliminated.
20 นาที
I thank you, my guys thank you, and the people of New York fucking thank you.
Yeah, fucking thank you.
I'm on my way back to the base with an escort. Let's talk when you get there.
นะครับก็เรียบร้อยกันไปแล้ว สำหรับ
Good job, Agent. If they'd blown those floodgates, we would have lost a major supply line.
เฟย์ ขอกูพูดหน่อยได้ไหมอ่ะ
Now Benitez can get back to the security wing. See you back here.
เฟย์มึงจะแย่งกูพูดทำไมเนี่ยโอ้ย โอเคก็จบไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัว นี่เราเล่น mission อะไรเนี่ย <laughs> Lincoln Tunnel Checkpoint นะครับผมก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Takeshi ไหวป่าวนะครับผมใน episode เท่าไหร่ละ9นะครับผมไหวครับผมโอ้โหน่าทึ่งจริงเป็นอะไรที่ Amazing จริงกับเบลจริงๆอาจจะเป็นชุดใหม่ที่อาจจะเป็นชุด Favorite ที่อาจจะเพิ่ม rank ขึ้นมาจาก Frontline นะครับผมหลังจากที่ได้ ถูกใจกับ Frontline มานานนะครับผมคิดว่า Shotgun Striker เนี่ยแหละโอ้โหแม่งอลังที่สุดแล้วนะครับผมโดยยิ่งเฉพาะ SASG ที่ใส่ Rate of Fire ประมาณ 5% กว่ามั้งแล้วก็มี Magazine Size 100% หรืออะไรประมาณนี้นะครับ10กว่านัดกำลัง work เลยนะครับมี Destructive Brutal เป็นหลัก <coughs> ก็ถือว่าเป็น mission ที่ต้องวิ่งกันนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะโอเคยังไงขอบพระคุณมากที่เข้ามารับชมกันในวันนี้เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นอะไรจะมาเล่นอะไรหรือว่าจะมา มีคำตอบหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็คอยรับติดตามชมกันแล้วกันนะครับผมยังไงขอบคุณมากที่ subscribe มานะครับผมโอเควันนี้ Takeshi ลาไปก่อนเพียงแค่นี้สวัสดี Takeshi sign out peace intro ใหม่เป็นไง เอ้ย outro ใหม่เป็นไงโอเคเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> ไปละ